ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง FlukeSerry แล้วนะคะ คลิปนี้ฟลุกก็จะทำคลิปเกี่ยวกับอยู่บ้านนะคะ ชื่อช่วงว่าอยู่บ้านกันหลาวนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวนี้ฟลุกก็จะมาทำคลิปอยู่บ้าน1วันนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดอ่ะ ก็คือเราออกไปข้างนอกไม่ได้เลย ก็คือต้อง save ตัวเองอยู่ในบ้านนะทุกคน ก็เลยคิดว่าเอ้ย เรามาทำคลิปอยู่บ้านกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ฟลุกอะ ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเนี้ยตอน7โมงทุกคน แต่ปรากฏฟลุกอะตื่น7โมงครึ่งแล้วตอนนี้เป็นเวลาจะ10โมงแล้วทุกคน อุ้ย3ชั่วโมง ทุกคนน่าจะเห็นแบบความแปลกหูแปลกตาเพราะว่าเซ็ตผม <laughs> ก็คือที่เซ็ตผมว่าฟุกไปตัดผมทรงใหม่นะทุกคน จริงๆชื่อว่าทรง two block นะคะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าใช่ two block หรออะไรอย่างเงี้ย คิดอยู่แบบ เฮ้ย พูดแบบนี้ก็คือคิดหนักนะ เพราะว่าไม่เคยตัดครั้งแรกใช่ไหม นี่ก็เลยเซ็ตผมทุกคนเลย เปิดข้าง ฟุกก็ลืมตัวเองไปเลยว่า <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้า กินอะไรดีอะ นอนกินอะไรดีวะ
เตี๋ยวไหม
ไม่เอา
น้ำตาล
ไม่เอา
แล้วแต่เลยค่ะ
โอ้ลืมไปว่า อ้าว ยังไม่เปิดไฟ เก๋ว่ะล่ะ ก็คือลืมไปว่ามีเบคอนเหลืออยู่ในตู้ถุงหนึ่ง ก็คือรอบก่อนอะมีซอสปอนสึเหลือ แล้วก็อันเนี้ยเพิ่งซื้อมาวันก่อนแล้วใช้ไปนิดเดียว ก็เลยคิดว่าทำเป็นชาบู แล้วก็มีเบคอนที่ซื้อมาเกินถุงหนึ่ง ก็ปรากฏว่าก็คือ ชาบูเบคอนจ้า
มีเพลง
ทีมมานี่ดิ เขาบอกว่าช่วยเลือกทำเสียงผู้หญิงได้ไหมคะบอก อันนี้คือเสียงจริงหรือว่าเสียงแอป แอปมาก ที่ดูหนังนะทุกคน
น้ำหน่อยเลยคอ
ก็เลยสั่งชานมไข่มุกมากิน คือที่วิ่งไปเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้อะไรนะ เขาขับเลยบ้าน <laughs> ก็คือต้องวิ่งไปเอาชานมแล้วก็วิ่งเข้ามาบ้านใหม่ ทุกคน ว่าด้วยเรื่องตอนนี้คือหลานทำกันบ้านเสร็จหมดแล้วใช่ไหม ก็ มีการสั่งไว้ด้วยว่านาบอส ก็คือชื่อที่บ้านก็คือเรียกบอสนะทุกคน ก็คือนาบอสทำโรงหนังให้ดีเลยนะ หนูให้เวลา5นาที <laughs> ก็คือเดี๋ยวต้องวิ่งไปเก็บตรงเนี้ย โอ๊ย เมื่อยตื่นเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือโรงหนังของเราจ้ะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเตรียมดูหนังกันข้างนอก ฮัลโหลค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวตอนนี้ฟลุ๊คก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมฟลุ๊คถึงมาเริ่มเรียนมหาลัยใหม่ อย่างแรกเลยทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าฟลุ๊คอะอายุ 20 กว่าแล้วนะคะ ก็มอแรกที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นการใครติดตามตั้งแต่ช่วงแรก ๆเลยนะคะฟลุ๊คเรียนมเอเชียคเนนะครับ แล้วก็มาเป็นมกรุงเทพมกรุงเทพเสร็จก็มามปัจจุบันก็ศรีปทุมนั่นเอง ก็คือต้นเหตุมาจากตอนฟลุ๊คเข้ามหาลัยใหม่ๆแรกๆเลยนะทุกคน คือฟลุ๊คอะอยากเข้ามสยาม แล้วคราวนี้พ่อเขาไม่ให้เข้านะเพราะบอกว่าไกลบ้านเกินไปห่างไกลเกินกลัวเดินทางลำบากต่างๆ แล้วคราวนี้ก็โดนบังคับให้เข้ามอเอเชียคเนนะทุกคนด้วยความที่แบบว่าไม่รู้จะเรียนสายไหนก็เข้าไปเรียนสายหนึ่งที่ฟลุ๊คเรียนตอนนั้นอ่ะพอเรียนได้จบ1ปีแล้วใช่ไหมปี1จบปุ๊บฟลุ๊คก็ได้แอบลาออก แล้วก็ไปเริ่มใหม่ที่มหาลัยกรุงเทพนะคะทุกคน คราวนี้ตอนที่จะไปเริ่มมกรุงเทพอะฟลุ๊คได้ถามอาจารย์แล้วว่าอาจารย์คะถ้าผมมาเริ่มเรียนเนี่ยสามารถเทียบโอนได้ไหมจะได้ขึ้นปี2เลยหรือเปล่าอ่ะคราวนี้แล้วที่อาจารย์ฝ่ายนั้นบอกว่าฝ่ายรับสมัครบอกว่าได้เลยลูกได้ขึ้นปี2เทียบโอนได้ขึ้นปี2เลยต่างๆ คราวนี้ก็ก็รู้สึกโล่งใจแล้วได้ขึ้นปี2เลยไม่ต้องเริ่มใหม่ พอเรียนไปสักพักหนึ่งก็คิดว่าเก็บรายวิชาที่บางตัวมันไม่เหมือนกับมแรกที่เรียนใช่ไหมอ่ะไปมาก็มารู้ทีหลังว่าตัวเองแบบอ้าวอาจารย์บอกมั่วแบบว่าไม่ใช่ความจริงก็คือปรากฏว่าตัวเองคือเริ่มปีหนึ่งใหม่ตอนแรกช่วงตอนแรกเลยที่รู้ว่าเศร้ามากรู้สึกแบบท้อรู้สึกแบบ เครียดว่าแบบต้องเริ่มปีหนึ่งใหม่หรอทำไมไม่เริ่มปี2รู้งี้ไม่น่าออกมาเลยต่างๆคือจะรู้สึก fail มากพอหลังจาก fail เสร็จก็รู้สึกแบบทำใจได้แล้วก็ได้เรียนต่อไปประมาณปีครึ่งก็ประมาณกลางปี62ปุ๊กก็ได้ลาออกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าติดธุระบางอย่างที่ต้องออกก็เราก็ไม่สามารถบอกได้อ่ะพอออกตอนปี62ปุ๊บก็พักยาวจนมาถึงต้นปี64ฟุกก็ได้ไปสมัครที่ม.ศรีปทุมที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปเนาะมาสมัครม.ศรีปทุมก็คือ แน่วแน่แล้วเพราะว่าเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วก็คือที่นี่แหละที่สุดท้ายปักหลักที่นี่แล้วคือเราไม่ไปไหนแล้วจริงๆ ก็กว่าจะจบก็ประมาณ26 27ได้เลยทุกคนเพราะตอนนี้ฟุก23แล้วถูกปะก็ตั้งเป้าไว้ว่าเรียนแค่3ปีครึ่งถ้า3ปีครึ่งฟุกก็กับฟุกจบตอน26เกือบ27อะไรประมาณนี้นะก็คือนั่นแหละทุกคนนี่คือเหตุผลคร่าวๆที่ฟุกทำไมถึงเริ่มใหม่ทำไมถึงซิ่วทำไมถึงหลายมอจังก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าทุกคนอยากทราบอะไรอีกฟุกจะมาตอบให้ในคลิปหน้านะคะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ทุกคนฟุกขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าหลังจากกินชาบูเสร็จเล่นเกมแล้วก็ดูหนังก็มีเท่านี้แหละค่ะทุกคนก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรมากเนาะพอทำอะไรเสร็จปุ๊บฟุกก็มาทำงานบ้านต่อก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรมากก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะก็ขอไปแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจฟุกด้วยนะคะทุกคนไปแล้ว